ก็วันนี้ก็คุยกับทางทางหมอนะทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็บอกกับโรคนี้ ถึงแม้ว่าจะมีการติด ติดง่ายขึ้นอะไรขึ้นแพร่เร็วนะแต่อันตรายก็ไม่ไม่มากนัก นะแล้วโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราได้รับการ ฉีดวัคซีนที่ครบถ้วน นะก็ ความเสี่ยงก็ลดลงมากนะครับอย่างวันนี้ก็หลายท่านก็ ที่อาจจะมีสถิติการติดเชื้อโดยการตรวจ เอ ที เค มากขึ้นในทำนองนี้นะ จากการตรวจ เอ ที เค ส่วนใหญ่คนเหล่านี้ก็จะไปรักษาตัวที่บ้านแล้วก็ให้ยาให้อะไรไปก็ก็หายไปนะครับตัวท่านรัฐมนตรี ท่านรองนายกอนุทินก็ติดมาอะไรมาก็ท่านก็บอก สี่ห้า วันมันก็ก็หายไป นะโดยการทานยาต่างๆเหล่านี้นะเพราะนั้นมันมีสองส่วนส่วนหนึ่งที่อยู่ใน ที่มาขึ้นทะเบียนใช่ไหมที่อยู่ในยอดรายงาน วันละสองสามพันนะนะที่เหลืออาจจะอยู่ในในส่วนการตรวจ เอ ที เค แล้วรักษาที่บ้าน นะ ก็ทุกอย่างสำคัญที่สุดคือฉีดวัคซีนนะครับนะวันนี้ก็ทราบว่าไปฉีดเยอะมากที่ ที่อะไร เออบางซื่อก็แสดงว่าเราก็เตรียมการไว้พร้อมไง ทั้งเจ้าที่ทั้งสถานที่ฉีดทั้งวัคซีนแล้วก็มีเพียงพอขอเดียวขอให้ไปฉีดนะครับมั่นใจนะผมเองก็ฉีดไปเท่าไหร่ห้าเข็มแล้วมั้ง นะก็ยังไม่เป็นไรอยู่นะ ก็แต่ต้องระวังเต็มที่ก็แล้วกันนะในการใช้หน้ากากเวลาอยู่ท่ามกลาง คนเยอะๆนี่ก็ถือว่าระยะห่างพอควร นะ ก็ข้อสำคัญก็คืออีกการหนึ่งก็ขอให้ไปดูตัวเลขไอ้เรื่องของผู้เสียชีวิตด้วยแล้วกัน มันอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำไม่มีนัยสำคัญเพราะว่ายี่สิบคนอะไรทำนองนี้นะประมาณนั้น ก็แสดงว่า เราสามารถควบคุมได้ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ไม่ฉีดวัคซีนฉีดว่าครบฉีดไม่ครบมีโรคประจำตัวหกศูนย์แปดนะเพราะนั้นก็เตือนคนกลุ่มนี้ด้วยนะ แล้วก็เป็นห่วงไปยังเด็กนักเรียนด้วยนะ นักศึกษาต่างๆก็ขอกรุณาไปฉีดนะครับเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวนะ จะได้ไม่เสียใจกัน โอเคนะ
มีข้อกังวลเรื่องการครองเตียงกลับมาอีกรอบแล้วอะ
คือต้องไปดูการครองเตียงก็ถึงบอกแล้วไงบอกว่าวันนี้ก็ให้ไปดูเรื่องการครองเตียงสถิติการครองเตียงมันก็มีอยู่ละอันนี้ต้องไปดูว่าสถิติการครองเตียงถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐเนี่ยมันจะมีการส่งต่อได้โรงพยาบาลเอกชนบางทีเขารับมาโรคอื่นเข้ามาจนเต็มแล้วไงเข้าใจไหมเพราะนั้นแต่เดิมเนี่ยเรามีการ ล็อกพื้นที่ไว้ได้บ้างอะไรได้บ้างวันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเนาะ เออก็ก็เตรียมงานไว้พร้อมนะถ้ามันไม่พออะไรไกลก็โรงพยาบาลน้ำก็ตั้งใหม่ได้ นะ